ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองจากพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันขออภิปรายสนับสนุนการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการดำเนินการพัฒนาการท่องเที่ยวของภาคใต้ค่ะ และอีกหนึ่งบทบาทของดิฉันก็คือในฐานะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวของเราได้รับเรื่องร้องทุกข์จากภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ในระบบของประเทศไทยมายาวนานตลอดเจ็ดเดือนค่ะถึงคำร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวว่า เป็นอุตสาหกรรมที่สามารถสร้างรายได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยวิกฤตโควิด สิบเก้า ตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็เป็นอุตสาหกรรมแรกๆเช่นกันที่ได้รับผลกระทบอย่างแสนสาหัสแต่ไม่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือจากภาครัฐถึงแม้ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือก็ล่าช้าไม่ทันการค่ะ ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นสร้างเม็ดเงินมหาศาลมากให้กับประเทศไทยดิฉันขอยกตัวอย่างเพียงแค่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดเดียวนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะจังหวัดภูเก็ตสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยสูงถึง สี่แสนสองหมื่น ล้านบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทยสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทยสูงถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง สร้างเม็ดเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆให้กับประเทศไทยซึ่งปี หกสิบสอง ปีเดียวเนี่ยค่ะ รายได้ สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเนี่ยสามารถชำระชดเชยเงินกู้ที่รัฐบาลกู้มาชดเชยการขาดดุลงบประมาณแผ่นดิน สี่หมื่น สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทได้เลยนะคะ จากการสร้างรายได้ที่เป็นมหาศาลนะคะแต่กลับไม่ได้รับการเยียวยาและช่วยเหลือนะคะสมาคมต่างๆของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหลายสมาคมค่ะไม่ว่าจะเป็นสมาคม ไทยบริการท่องเที่ยวสมาคมเรือไทยสมาคมสหพันธ์ช้างไทยสมาคมโรงแรมไทยสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวสมาคมที่พักบูติกไทยชมรมผู้ประกอบการโฮสเทลประเทศไทยและอีกหลายๆสมาคมนะคะร้องทุกข์ ในหัวข้อที่ร้องทุกข์นะคะและเรียกร้องที่จะให้ภาครัฐเนี่ยซึ่งเป็นความหวังของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่กี่เรื่องเองค่ะเช่นการกู้เงินซอฟท์โลนนะคะ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ต่างๆออกเงื่อนไขต่างๆมามากมายที่ให้ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นไม่ได้รับเงินกู้เข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้ยกตัวอย่างเช่นสมาคมเรือไทยนะคะ ขอยื่นกู้ไปทั้งหมด ยี่สิบ ราย อนุมัติเอ่อเป็นวงเงิน สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ได้รับอนุมัติวงเงินกู้เพียงหนึ่งรายในวงเงินแค่ สาม ล้านบาท ขอกู้ไป สามร้อยห้าสิบ ล้าน แต่ได้รับอนุมัติมาเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาม ล้านบาทนะคะ การที่ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ หวังพึ่งการกู้เงินซอฟท์โลนในครั้งนี้เนี่ย เพื่อที่จะเอาเงินซอฟท์โลนเนี่ยค่ะ ไปสร้างอาชีพเสริม เอามาช่วยอาชีพหลักนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะผู้ประกอบการโรงแรมจากภูเก็ตนะคะ ได้เข้ามาร้องทุกข์ที่กรรมาธิการหนี้สิน บอกเล่าความทุกข์ใจของตัวเองว่า ตัวเองนั้นเป็นเจ้าของโรงแรมที่ภูเก็ตถึงสี่แห่ง เดือนกันยายนนี้ค่ะ ต้องเลือกระหว่างมีสองทางเลือกที่ต้องทำ หนึ่ง ปิดกิจปิดกิจการทั้งสี่โรงแรม สอง ต้องเอาลูกออกจากโรงเรียน ดิฉันในฐานะสสเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ฟังแล้ว หดหูใจมากค่ะ เศร้าใจมาก ตอนนี้รัฐบาลภาครัฐทำอะไรอยู่คะ มาตรการต่างๆที่ออกมา ออกพรกเงินกู้มาตั้ง เก้าแสนล้านบาท ทำไมนะคะ จังหวัดภูเก็ตจังหวัดเดียว ถึงไม่มีมาตรการที่เร่งด่วนและช่วยเหลือเขาได้เลย อันนี้ยกตัวอย่างเพียงแค่เรื่องซอฟท์โลนเป็นเรื่องแรกนะคะ เรื่องที่สองเนี่ย สมาคมต่างๆก็มีข้อเรียกร้องในการให้ช่วยพักชำระหนี้ ตลอด เจ็ด เดือนที่ผ่านมาไม่มีรายได้เข้ามาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์ยังคาดการณ์ว่าสถานการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยาวนานถึง สอง ปี ข้อเรียกร้องของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวขอให้รัฐบาลช่วยพักชำระหนี้ยาวนานต่อเนื่อง สอง ปีค่ะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะ ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นโรงแรมขนาดเล็กที่ไม่มีใบอนุญาตแต่เสียภาษีในรูปแบบของโรงแรมไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ ประกันสังคมตอนนี้วิกฤตโควิด สิบเก้า เจ็ด เดือน แต่ประกันสังคมเยียวยาและช่วยเหลือเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น และนโยบายอื่นๆของภาครัฐมากมายเหลือเกินค่ะ ดิฉันจึงมั่นใจว่าการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการดำเนินการพัฒนาการท่องเที่ยวของภาคใต้นั้นเป็นความหวังค่ะ ของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งประเทศที่คณะกรรมการชุดนี้แหละ จะทำงานอย่างมีประสิทธิผล เอาโมเดลในการแก้ไขปัญหาของคณะกรรมาธิการนี้ แก้ไขปัญหาให้ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งประเทศให้กับประเทศไทย จังหวัดของดิฉันเอง จังหวัดหนองคายค่ะ จังหวัดหนองคายของเราเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีชายแดนติดกับเมืองหลวงของต่างประเทศคือนครหลวงเวียงจันทร์ ตอนนี้ชายแดนปิดค่ะ จังหวัดของเราพึ่งการค้าชายแดน รายได้จากนักท่องเที่ยวจากประเทศลาวไม่มีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดิฉันก็คาดหวังเช่นกันค่ะว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญนี้จะทำงานอย่างมีประสิทธิผล จังหวัดหนองคายเราก็พึ่งความหวังจากคณะกรรมาธิการชุดนี้เช่นกัน ขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ
ขอบคุณครับ